สวัสดีครับ จากร้าน MR อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเลื่อยยนต์ของยี่ห้อหนึ่งนะครับสำหรับเลื่อยยนต์ตัวนี้เป็นยี่ห้อหนึ่งที่เราขายตั้งแต่เริ่มต้นเปิดร้านนะครับ เป็นยี่ห้อที่เรามั่นใจในส่วนของคุณภาพนะครับ แต่ว่าห่างหายกันไปนานเนาะสำหรับตัวนี้ สำหรับตัวนี้ที่ผมเลือกมาเล่นเนี่ยจะเป็น TOSAKA 999 ซึ่งจะเป็นตัวท็อปที่สุดของ TOSAKA นะครับ จะเป็นบอดี้ 5800 นะครับ ตามรูปตัวนี้ถ้าสังเกตดีๆ โครงสร้างบอดี้เหมือนกับตัวปาเตโลเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาแกะดู ตัวจริงของเขาภายในกล่องกันดีกว่าเนาะ นะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีปลอก safety เนาะ คู่มือของ TOSAKA นะครับ ตัวนี้ บาร์ที่แถมมาก็เป็นขนาด 11.5 นิ้วเนาะถูกต้องตามกฎหมายครับผม ตัวนี้ ไปเอกสารการผ่านการทดสอบนะครับกำลังแรงม้าเนาะตัวนี้ให้ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ ดูต่อมา โอเคครับ ฝาครอบด้านข้างนะครับ TOSAKA ตัวนี้เนื้องาน ชิ้นงานของเขาพลาสติกหนามากเลยนะครับ ตัวนี้แข็งมาก ก็เอาตรงๆว่าเหมือนปาเตโลเลยนะครับ ตัวนี้ กระป๋องผสมน้ำมันแยกฝั่งซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ ก็อุปกรณ์นะครับที่เขาให้มาก็จะมีฟันฉลามบล็อกขันหัวเทียนประแจ L หัวทอล์กนะครับ แล้วก็ จะมีตัวไขควงแบนนะครับ ไว้สำหรับจูนเนาะตัวนี้ มาดูตัวจริงของเขากันหน่อย นะครับ เมื่อกี้ผมเอาคัตเตอร์ไปทิ้งไหนแล้ว โอเค แกะก่อนนิดหนึ่ง โอเค มาดูกันตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็ TOSAKA 999 นะครับ รุ่นเลขสวยเนาะขอเรียกอย่างนี้ละกัน มาดูยนต์โฉมของเขากันหน่อยนะ ตัวนี้ งานผิวงานเนื้องานเนี่ยเนี้ยบนะครับ เหมือน ตัวปาเตโลเลยเนาะสำหรับตัวนี้ยี่ห้อ TOSAKA เนี่ยจะเป็นงานคุณภาพอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะที่ผมเลือกมาก็จะเป็นตัวท็อปที่สุดของ TOSAKA ซึ่งราคาไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ว่าคุณภาพตัวนี้ผมเอาตรงๆว่า คุณภาพ มากกว่าราคาเนาะตัวนี้ราคาอยู่ 4,000 ปลายๆนะครับ ก็จะถูกกว่าปาเตโลแต่ว่าผมเอาตรงๆว่าตัวนี้ที่ผมเลือกมาเล่นเนี่ยคืองานทั้งโครงสร้าง ทั้งอะไหล่วัสดุภายในเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวของปาเตโลเลยนะครับ ตัวนี้ออกมาจากโรงงานเดียวกันนะครับ ผลิตจากบริษัทโรงงานของริชอปนะครับ ตัวนี้เหมือนปาเตโลเลย วัสดุต่างๆ เหมือนปาเตโลผิวสัมผัสเนี้ยบครับ ตัวนี้งานจะละเอียดมากพวกนี้เนาะ คืองานคุณภาพเกรดพรีเมียมเลยแล้วกัน ตัวนี้ก็ ด้านล่างก็จะมี serial number นะครับ ก็เริ่มก็จะเป็น serial number ของเขาก็จะเป็น RH ก็คือย่อมาจากของ Rishop นะครับ ตัวนี้แล้วก็ตามด้วยหมายเลขก็คือหมาย ตัวย่อด้านหน้าเนี่ย ก็จะเหมือนกับของปาเตโลเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูภายในกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมมาว่ากันต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ อันนี้นะครับตัวเครื่อง TOSAKA 999 เนาะ พอชำแหละออกมาก็จะได้ชิ้นส่วนประมาณนี้นะครับ เรามาไล่เรียงดูกันเนาะ ตัวนี้โครงสร้างภายในอันนี้ชำแหละออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาเริ่มต้นดูพลาสติกงานโครงสร้างที่ผมว่ามันเป็นตัวที่ เหมือนกับปาเตโลเพราะว่าดูตัวนี้นะครับ ก็พลาสติกโครงสร้างของเขาก็จะออกมาจากลิชอปนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นชุดสตาร์ทลานเบาเนาะผ่อนแรงสตาร์ทนะครับ เชือกสายสตาร์ทตัวนี้เส้นใหญ่นะครับ แน่นหนามากนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าทำมาได้เนี้ยบนะครับ ตัวนี้ชุดสตาร์ทของเขา โอเค นะครับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ นี่นะครับ ตัวฝาครอบด้านบนก็ แน่นหนาพลาสติกเกรดหนาเลยนะครับ ตัวนี้ ถือว่าเนี้ยบอีกตัวเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าเล่นนะครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่าราคามันจะ safe กว่าตัวปาเตโลเนาะเอาตรงๆว่าในส่วนของตัวปาเตโลเนี่ย เจ้าของผู้ที่นำเข้าตัวปาเตโลมาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็คือเจ้าของเดียวกับของ TOSAKA นะครับเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ ตัวนี้ ต้องขอบคุณเฮียเขานะครับที่ส่งเครื่องดีๆมาให้เราดูและรีวิว แล้วก็เอามาไว้คอยบริการนะครับ สังเกตดู ตัวคอยไฟเหมือนกันเลยนะครับ ใช้ของ iPool นะครับ ตัวนี้ จานไฟตัวนี้ก็เป็นของ iPool นะครับ เสื้อสูบขนาดใหญ่เหมือนของปาเตโลเลยนะครับ ตัวนี้ กำลังของเขาเนี่ยตัว TOSAKA 999 ก็จะเท่ากับปาเตโลนะครับกำลังของเขาจะอยู่ที่ 3.8 แรงม้าเนาะตัวนี้เป็นบอดี้ 5800 นะครับ อันนี้ คาร์บูเรเตอร์ของ Stable เหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ในส่วนของตัว TOSAKA กับปาเตโลเนาะแต่ว่าตัว TOSAKA เนี่ยที่ผมว่าราคาไม่ถึง 5,000 เนี่ย เพราะว่าตอนนี้เฮียเขา เจ้าของบริษัทเนี่ยเขาจัดโปรให้ผมเนาะตัวนี้จัดโปรให้ผมมาทำตัวนี้ก็จะได้ราคาที่ประหยัดกว่านะครับ ตัวนี้ ประหยัดกว่าในส่วนของตัวปาเตโลเนาะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งครับที่น่าเล่นก็คือพูดง่ายๆว่า ราคาเนี่ยจะอยู่ 4,000 ปลายๆเนี่ยประมาณ 4,800 4,800 4,900 เนาะตัวนี้แต่ว่าคุณภาพที่ได้มาสังเกตดูสายไฟเขา ผมชอบตัวคอยไฟเขานะครับทำมาได้สวยนะครับสายไฟใหญ่แน่นหนาดีนะครับตัวนี้ คาบูก็สวยของ Stable ตัวนี้คาบูของเขาอ่ะผมรู้สึกว่าตัวเวลาเราจูนเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างละเอียดสูงมากนะครับ อาจจะคล้ายๆกับตัวคาบูของ w a b l o ของตัว New West 588 เลยตัวนี้เวลาเราจูนเครื่องเนาะคือไม่ต้องอัดลงไปมากก็รู้ เห็นผลทันทีตัวนี้ข้างล่างนี้จะเป็น serial number นะครับพูดง่ายๆเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ ท่อไอเสียเหมือนกันทุกอย่างนะครับโครงสร้างแข็งแรงครับแน่นหนา โอเคครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมพาไปลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันดูดีกว่าเนาะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับตัวนี้เราจะมาลองสตาร์ท test เครื่องกันนะครับสำหรับเจ้า TOSAKA นะครับตัวนี้ผมเอาออกมาเตรียมไว้2ตัวเนาะก็คือว่าจะลองสตาร์ททั้ง2ตัวเลยนะครับแต่ว่า2ตัวเนี่ยผมลอง test มาก่อนเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ลองตั้งจูนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงลองมาฟังเสียงกันดูเนาะ ว่าเจ้า TOSAKA กับตัวปาเตโลเนี่ยเสียงมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าออกจากโรงงานเดียวกันใช้อะไรอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันเนาะตามที่ผมว่านะครับเนาะ เดี๋ยวตัวนี้ลองมาฟังเสียงกันนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องดึงโช้คแล้วนะครับเพราะว่าเครื่อง warm เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคนะครับสำหรับตัวแรกผ่านไปเนาะเดี๋ยวลองฟังเสียงอีกเครื่องดูนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยสำหรับเจ้า TOSAKA นะครับตัวนี้ก็เป็นงานคุณภาพอีกตัวหนึ่งนะครับเกรดงานระดับพรีเมียมเหมือนกับเจ้าปาเตโลนะครับแต่ราคาเขาจะถูกกว่าปาเตโลนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นราคาจัดโปรเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถทักสอบถามเข้ามาได้นะครับข้อมูลการช่องทางการติดต่อผมจะทิ้งไว้ข้างใต้คลิปเนาะก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ครับผมโอเคครับงั้นก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะตัวนี้เดี๋ยวยังไงไว้มีโอกาสดีๆจะทำพยายามจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ โอเคครับผมงั้นขอบคุณที่ติดตามรับชมร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ